Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน เต็มอิ่มกับ 9 Session 4 Workshop และ Speaker แถวหน้าของเมืองไทยอีกมากกว่า 15 ท่าน พบกัน 27 เมษายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ห้องพิรัตฮอลล์ 23 สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง 10 Event ครับ
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ อยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เรายังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ หนังสือ 101 Quotes That Will Change Your Way You Think นะครับ คุณ Brianna Wiest quote วันนี้นะครับ เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า I hope this is the year you change your life, not in the superficial way, not in the way of moving things around on the surface and wondering why nothing feels much different underneath. Not in the way of conformity, not in the way that aligns you most closely with all of the traditional emblems of success. The ones that leave you smiling beside your accomplishments, but feeling so pinched with regret. I hope this is the year you change your life in all the ways you always secretly wanted to. The year you discover those quiet dreams that have lingered for so long and are actually echoes of parallel lives. Sister stories asking you to tell them, to live towards them, to move them out of your mind and into touchable physical realities.
เขาบอกว่าก็หวังว่าปีนี้นะครับคุณเบรียนาเวสบอกว่าหวังว่าปีนี้เนี่ยนะฮะพูดกับเรานะครับพูดกับผู้อ่านเนี่ยว่าหวังว่าปีนี้เนี่ยคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจริงๆสักทีนะครับ ไม่ใช่แบบผิวๆนะ superficial คือผิวๆแบบเปลี่ยนแบบผิวๆนะฮะ หรือไม่ใช่แค่เหมือนกับแบบย้ายนู่นไปย้ายนี่ไปบนพื้นผิวอะแต่ว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเปลี่ยนแปลงภายในเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นในการไปเหมือนกับทำเพื่อบรรทัดฐานของสังคมหรือไม่ได้แม้แต่กระทั่งว่าเพียงเพื่อไปไขว่คว้าความสำเร็จในแบบดั้งเดิมที่มีมานะครับ ไม่ใช่ความสำเร็จ ที่เมื่อคุณยืนอยู่ข้างๆมันคุณยิ้ม แต่ในใจคุณรู้สึกว่าคุณมีความเสียใจหรือคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับความสำเร็จนี้เลยไม่ได้ทำให้คุณใจฟูขึ้นมาว่างั้นเถอะนะครับ หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตในแบบที่คุณเคยลึกๆหวังไว้เสมอ นะครับ เป็นปีที่คุณได้ค้นพบ ความฝัน นะครับที่มัน อาจจะถูกเก็บไว้เงียบๆมานานมากแล้ว เป็นโลกคู่ขนานนะครับที่คุณ เคยคิดว่าคุณจะมีได้ แล้วคุณได้ย้ายความฝันพวกนั้นน่ะเข้ามาสู่โลกแห่งความจริง บางทีเนี่ยนะครับ มนุษย์เราเนี่ย สิ่งเดียวเลยที่ทำให้เราไม่ยอมทำไอชีวิตแบบที่เราอยากได้เนี่ยบางทีมันเป็นความกลัวที่จะผิดหวังว่า ซึ่งหลายครั้งเนี่ยเราคิดไปเอง นะครับที่บอกแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ไปคุยกับคนที่เขาได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันใหญ่มากๆที่มันเปลี่ยนระดับสเกลเปลี่ยนชีวิตนะ เราไปถามเขาว่าไอ้เรื่องที่กลัวพวกนั้นน่ะมันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องที่กลัวบางเรื่องมันก็เกิดขึ้นนะแต่มันไม่น่ากลัวเท่าที่เราจินตนาการไว้ในหัว ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เกิด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากมันพอบริหารจัดการได้ นะฮะแต่ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยโหเสียใจแย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราก็อาจจะ เอาไว้เป็นบทเรียนได้เหมือนกัน You may not see it today or tomorrow, but eventually all the pieces will add up and bring you somewhere wonderful, or where you always wanted to be. You'll be grateful that some things did not work out the way once you wanted them to. คือก็บอกในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ ชิ้นส่วนต่างๆในชีวิตคุณนะมันจะพาคุณไปแหละในที่ที่คุณอยากไป นะครับ แล้วคุณจะอันนี้มันเป็นเหมือนกับการปลอบใจนิดนึงแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จริงนะครับแล้วคุณจะพบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยของบางเรื่องเนี่ยนะครับที่คุณ เสียใจมากเลยที่มันเกิดขึ้นนะฮะหรือว่ารู้สึกโหวันนั้นมันจะเป็นจะตายเนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ยนะ เฮ้ยมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ได้ผมได้ประโยคนี้มาจาก วันก่อนที่สัมภาษณ์พี่โจธนานะครับพี่โจธนาเล่าถึงตอนที่แกป่วยหนักช่วงอายุ37นะฮะ ตอนนั้นแกแบบน้ำหนักเยอะมาก100 กว่าโลอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เลยป่วยสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องน้ำหนักตัวด้วย นะฮะป่วยแบบเข้าโรงพยาบาลแบบพี่โจบอกว่าเกือบตายอ่ะต้องใช้คำนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแพนิคอะไรเนี่ยแต่ว่าประเด็นก็คือพี่โจบอกว่าโชคดีมากที่มันเกิดตอนนั้น เพราะถ้ามันไม่เกิดตอนนั้นเนี่ยมาเกิดตอน50เนี่ยอาจจะได้ตายจริงๆแล้วตอนนี้พี่โจก็เลยเป็นคนที่แบบ รักษาหุ่นดีออกกำลังกายทุกวันนะฮะดูแลสุขภาพก็ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนนี้กลายเป็นหนุ่มวัยนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามันมาเกิดสมมุติมันไม่เกิดวันนั้นนะฮะ วันนั้นที่เกิดมันแย่มากต้องเข้าโรงพยาบาล ICU อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะรอดไหมเนี่ยนะฮะมันแย่มากแต่พอมันผ่านไปแล้วเรามองย้อนกลับไปแล้ว จริงๆแอบขอบคุณนะที่มาเกิดตอนนี้นะครับ Everything heals and grows when it is loved well people too นะครับทุกอย่างเนี่ย รักษาได้และเติบโตได้เมื่อได้รับความรักที่ดีพอคนก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้อาจจะพูดถึง คนใกล้ตัวสมมุติว่าลูกหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเจอบาดแผลในชีวิตเนาะ แล้วเขาก็จะเจออะไรมากมายแต่ว่าความรักจากพ่อแม่เนี่ยทำให้บาดแผลเนี่ยมันหาย แล้วตัวเขาเองก็เติบโตขึ้นได้ด้วยนะครับคนรักก็เหมือนกันนะครับ ข้อต่อมาเขาบอกว่า a mind blowing singular breakthrough is not what changes your life, a micro shift is โอ้ผมชอบมากเลยนะฮะ micro shift อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับคือเรามักคิดว่า คนเราเนี่ยนะครับไปสู่ ก้าวกระโดดข้ามอุปสรรคบางอย่างได้รับความสำเร็จมาได้เป็นเพราะหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ๆซึ่งมันบางคนก็อาจจะมีนะฮะแต่ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่มันคือเรื่องเล็กๆที่คุณเปลี่ยนทุกวันนี่แหละทีละนิดละหน่อยนิดๆเหมือนไม่เห็นอะไรเลยนะฮะทุกวันนิดๆนี่แหละในที่สุดเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งนะฮะมันจะเปลี่ยนแบบกระโดดเลยนะครับผมชอบเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการเติบโตของต้นไผ่นะ ต้นไผ่เนี่ยมันเติบโตอยู่ใต้ดินประมาณ4ปีนะครับโดยที่เราแทบไม่เห็นมันโผล่มาเลยเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ทำอะไรนะฮะมันทำมันเป็นเตรียมพร้อมเรื่องระบบรากระบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่มาวันหนึ่งเราก็เห็นมันโผล่ขึ้นมาสูงเร็วมากๆโต90ฟุตภายใน6สัปดาห์คนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะความสำเร็จบางทีมันเป็นอย่างนั้นนะฮะมันนิ่งๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วตูมเดียวเนี่ยนะฮะมันไปเลยเพราะว่านั่นคือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ แต่เวลามนุษย์มองเข้าไปเนี่ยเวลาเรามองคนอื่นมองเข้าไปเราจะเห็นในช่วง6สัปดาห์นั้นว่าทำไมอ่ะโหแบบอยู่ดีก็โตขึ้นมาเร็วขนาดนี้แบบฟลุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันไม่ใช่ บางทีมันคือไอ้4ปีก่อนหน้านั้นต่างหากที่เขาเตรียมตัวมานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที